พายนางงามนางฟ้า นางงามนางฟ้า งามแฮงพี่น้อง ฮะเก็บเก็บเฮา หนึ่งสองสามสี่สี่หน่อยหน่อยพุ่นน่ะ เก็บเฮา ล้มตีลังกา อืม มันค้นดู มันเป็นมีดด้านซ้ายนะคะทุกคน คมกริบ อืม โอ้โห ดูเน่าดูเน่าดูความเน่าเขา ดู ฉันจะพยายามเอาไปให้ได้ ดูนะพี่น้อง โอ้ยงามอีหลี เจอแล้วจ้ะพี่น้อง บ้านดอกไม้ ไม่เก็บทีละนิดนะ แม่หยุมเลยจ้ะ สายแล้ว Vi hjälper mami.
Jag stanna här.
Vi stannar här.
Barn, jag inte.
Du är trött. Varför stannar bilen då? Pappa, mamma här bara.
Jag stannar där.
Ja. Storebror kan hjälpa dig, vet du. งามหลายมีมาเจอพี่คนไทยเขาบอกให้ให้มาป่าตรงนี้จ้ะพี่ พี่น้องจ๋าโชคดีแห้ง โอ้ย ไปแบบทั่วทีบทั่วแดนเลย มันเน่าเนาะ เสียดายตัดมันไว้ซะ ไว้เชื้อมัน นี่จ้า งามกระดอกเอส โอ้ยงาม อ่อนแห้งจ้า นะ เบิ่งดิอันเนี้ย เน่านะคะแม่แป้งไว้เป็นเชื้อนะคือไม่ได้ทิ้งไว้ขว้างเลยแต่เขาไม่เขาเน่าอะค่ะ อันนี้ก็ นู่นน่ะ มีดอีไซ นู่นน่ะ เออ อืม นอนเน่านอนเจาะ เอาอยู่ ป๊าดนะ พุ่น ได้อยู่ งามแห้งจ้า อืมดูดอกก่อน เออเน่าอ่ะ น่ะเสียดายเนาะ ทุกคนดู นั่นไง นั่นไง ตูดเราเขาก็ได้ อาดเราทำไมเดินข้าม เป็นรูโพรงเห็นไหมเน่าแล้ว ทุกคนเห็นไหม ไม่ดราม่าเด้อ นี่ เน่ามันทิม คุณ ที่แบกไปอาจจะกินได้ซ้ำนั่นแหละ เอาหน่อยก่อน เฮ้ย ได้แต่ดอก ไม่ได้แต่ดอกขาเน่าละ สวยมากเลย เฮ็ดหัวตุกปุกอยู่ อุ้ยงามแห้งพี่น้อง ปาด เขามาหาจนเขาสิออกเขาเขามาแม่พี่น้อง งามกระโดด อย่าอย่าแฮ น่ะ ทุกคนดูจ้ะดู โอ้ ขาก็ได้ ขาสักมันเน่าแท้ เนี่ยเห็นไหมมันขึ้นเชื้อรานะ น้องเอ้ย โอ้ยจ้ะ ไม่ได้ สามีฉันตะโกนถามเขาไปเรื่อยเจอใครครับมีเห็ดไหมมีเห็ดไหม ไม่รู้จักเขาเด้แต่ถามเขาไปทัวร์ แต่พี่น้องเอ้ย บ้านนาอาค่ะขาเน่า โอ้ยดอกก็เน่า พี่น้องจ๋า น่ะโอ้ยได้อยู่อันนี้ได้อยู่ พ่อเก่งอยู่จ้ะพี่น้องเอ้ย เออนะ คันตะเลนเยอะมาก ทุกคน เก็บเอา ผู้อื่นบ่เอาเขาเอา
Här kommer Ken.
ลูกก็หายเนาะพี่น้องเอ้ย
Vill du gå ut, Ken?
ป๊าดทุกคน โอ้ my god เฮ้อ คืออีหยังล่ะพี่น้องบัดนี้ คือมากองกันอยู่อาญาจังซี่ใหญ่คักแท้ อืมเสียดาย มาไม่ทัน เอานั่งนี่ก่อนนะเพื่อน ป๊าดตุปุตุปิข้างหน้าแม่แป้งเมีย พี่น้อง หลายโพด งัดทั้งงัด มือกับว่าถนัดเจ็บมือแห้งจ้ะพี่น้อง ถุงมือแม่แม่งใส่ไม่ได้นะคะ หมอไม่ให้ใส่อะไรเลย ดูนะ สามสี่อันนี่ หนึ่ง สองสาม น้ำแห้งพี่น้องเอ้ย สั่น ดูค่ะ เขาเป็นมีดด้านนี้นะ มีดยุโรปนะจ๊ะ ดูนะ จั่ว เน่า โอ้ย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 นางน้อย คน <laughs> ลูกน้อยบังอยู่ข้างหลัง อืม ทุ่มกริบ อืม ก็ป่ามุดดงหาคันตะแลนจ้ะพี่น้อง อือหือ ใหญ่แห้ง อืม อืม โอ้สมกับมุดปลาเลยพี่น้อง สมกับมุดปลามาเอาอยู่ เห็ดมันปู อืม แจ็ค Det har kantarellen. Jag vill att det ska finnas så här. สวยมากทุกคน สุดยอดปะเก็บเลยเฮา สองอันงามแห้งพี่น้องเอ้ย
Man kan.
ทวิงลิง แจ็คคนละทวิงลิง
Va?
ทวิงลิงคออยู่บ้าน
Jag
สวยสวยกระดอ
Vänta, jag kan, jag kan. Kom, gå. Ja, det här.
ก็ที่มาม่า
Det här. Kom här, Ken.
ขาแข็งแท้ ขาเน่า อืม เสียดายขาแท้แฮะ นี่นะขาเป็นจังสี่นะเน่าแห้งพี่น้อง เจาะเอา อืม เสียดายขา
Kom här, Ken. Gå runt så andra håll.
โซ่
Fan, du kan inte gå, gå runt så.
อืม
Gå så runt. Där så ja. Då går det.
อืม โอ้แต่แมนจะเป็นแป้ง อย่าหากินนะพี่น้อง อืมแคน
Mm.
พุ่นน่ะ พูน ว้าว
Ja, här börjar äng, så vi ska tillbaka, gå tillbaka till bilen. Kan inte vi lämna alla här nu.
Vi kan gå på vägen tillbaka sen, det blir smidigare.
เสียดายเนาะเป็นอย่างดอกเอาทิม
Här är en till på lån eller? Ja. Vi ska
เดี๋ยวค่อย อืม ได้แล้ว อืม อืม งามหลายทุกคน งามโพดโพ ผมว่าบักแตง
Mamma, mamma,
ฮะ
mamma. Titta,
สายแล้วแม่แป้ง ตัดอ่ะ
titta där.
ฮะ
Titta där.
เหรอ
Titta där.
เอออุ้ย คลิปปะแฮมมาเนาะ เออสายแล้วบอกคุณพ่อว่าตัดบ้านดีกว่า ว่ามืดค่ำแล้วพี่น้อง พอพอดงเฮ็ดมืดค่ำแล้ว โอ้ตักเอา ทุกคนเอ้ยเฮ็ด ดงเฮ็ด อ๋อเพียมเด็ดทุกคนดูนู่นนู่นนู่นนี่ เก็บเก็บเฮ้า
Du, det.
ยัดอ๋อยัดยัดปลามันไม่พลอกกับเบบี้
Jag hjälper.
ดูดูกวนดูคนกวนดู ยัดปลามันไม่เบบี้ ว้าย รถอยู่หม่องนี้นึง เดี๋ยวเอาไปใส่รถเอา โอ้ย ครั้งแรกพี่น้องเอ้ยเก็บเห็ดอยู่ข้างทาง ได้หลายปานนี่ โอ้ยงามมากทุกคน
Titta.
คุณพ่อบอกว่าตัดไปเลยจ้ะทุกคน
Titta, titta mamma, titta mamma, titta mamma.
แม่ไม่เป็นไรตัดไปเลยไป อ่ะฮะ โอเคโอเคโอเค ตัดเฮาเร็วๆ คำเลย แม้ ขับไปผิดนะคะทุกคน เข้าไปผิดหมอง ถือเขาไล่ที่ พูดกับเราดีๆก็ได้ ด่าเราซะฝรั่งเอ้ย นาวทิม เห็นปะฝั่งนี้มันเป็นมีดของฝั่งยุโรปนะคะ เขาคมฝั่งนี้จ้ะทุกคน นี่เน่า เอาหัว ได้หัวก็เอา ใช่ละ ไป งามแห้ง
Titta mamma.
เยอะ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 
Titta mamma.
เยอะลูกลูกลูก
Titta mamma.
หนูอย่าโดนมือแม่มีดอันนี้อยู่ลูก
Titta mamma.
มาม่าเชิญ ใช่จ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาม่าดูมาม่าดูมาม่าคนละแสนเบบี้โอเคโอเคเนื้อมากันคนละว้าว
Titta.
ตัวน้อยค่ะค่ะ กำลังแสบนะดุนนี่ ไอ้ เจาะแอะแจะ นี่ เมียเก็บเมียเก็บเมียเก็บบอกว่าต้องตัดนะที่รักย้ำจุดของพ่อของไงเบิ้งดูถอนเอาทั้งรากทั้งโคนไม่ยอมตัดเลยไป ครับทุกคน อืม แม่ง โอ้ยทุกคนสั่น โอ้ มันเต้นพี่น้องเอ้ย
Hjälper till lite till.
Du måste kolla de som du har plockat i förra gången.
Ja, ja, ja.
Okej. Plocka baby, plocka mycket nu.
Ja, babyken.
Kan sälja, få mycket pengar mer.
Mm. Ja, det är det skor?
Vad är det?
Strumpor?
มุดคักมุดแน่พี่น้อง ทุกคนดูดูโคโลเคเลใหญ่แห้ง หลายคนถามว่าใหญ่ๆทำไมเราไม่เอา ทุกคนคะเราเก็บอย่างนี้เพราะเราจะได้มีกินทุกๆปีนะคะ คนที่นี่เขาจะเก็บเขาจะรู้นะคะ ว่าอันไหนควรเอาไม่เอานะคะ เขาจะมีเชื้อของเขาอยู่แล้ว คือปล่อยไว้ให้เชื้อเขาเป็นเชื้อไปนะคะ พ่อรีบจัดรถก็ไม่ดับ จอดกลางถนนนี่ต่างหาก <laughs> Bra parkering baby.
Mm. Ja.
<laughs> ไอ้ต้องจอดตรงนี้แต่แท้พี่น้องจ๋าป่าเห็ดมันปูจ้ะพอแล้วเลือกเอาโอ้ยขาแม่นู่นน่ะ